สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกเป็นของสำนักพิมพ์ PHOENIX ซึ่งจริงๆเล่มนี้มันออกมาได้ทั้งหมด2เล่มแล้วแต่ในมือผมมีแค่เล่ม1เล่มเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ มันจะมีชุดธรรมดานะครับกับชุดพิเศษซึ่งชุดที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นชุดพิเศษชุดพิเศษมันก็จะแถมปกมาอีกเล่มหนึ่งนะครับผมเป็นปกนอก นะครับอย่างที่เห็นนี้นะครับแล้วก็ปกธรรมดาราคาของชุดพิเศษเนี่ยมันจะอยู่ที่ 495 บาทนะครับมันก็จะมีเรื่องสั้นแถมอีกเล่มหนึ่งมีปกพิเศษแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นแผ่นพลาสติกนะครับที่เป็นตัวละครเนี่ยแถมให้อีก2แผ่นนะครับผม ซึ่งสำหรับเล่มธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 295 บาท สำหรับเรื่องราวของสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกมันจะเป็นเรื่องราวของนักฆ่าคนหนึ่งที่เขาทำงานมาหลายครั้งเป็นสุดยอดมือสังหารแล้วก็ต้องการที่เกษียณตัวเองพูดง่ายๆคือต้องการที่จะรับงานสุดท้ายก่อนที่จะวางมือแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือในการที่เขาคิดจะวางมือเนี่ยทำให้องค์กรของเขาต้องการเก็บเขาในเมื่อนักฆ่าที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็จะต้องโดนสังหารในการสังหารพระเอกก็คือต้องทำลายเครื่องบินเครื่องหนึ่งนะครับผมพอพระเอกตายปุ๊บเขาก็มาอยู่ในต่างโลกแต่ก่อนที่จะมาเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเทพธิดา เทพธิดาก็ได้บอกกับเขาว่าเขาเนี่ยต้องมีหน้าที่อย่างหนึ่งก็คือต้องไปสังหารผู้กล้าในต่างโลก
เพราะผู้กล้าจะคลุ้มคลั่งอีก 18 ปีหลังจากที่สังหารจอมมารได้
ก็เลยอยากจะให้พระเอกเป็นคนที่ไปสังหารผู้กล้าแต่ว่าด้วยตัวที่ผู้กล้าเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถเหนือมนุษย์สิ่งที่เทพธิดาจะทำให้ได้ก็คือว่าจะทำให้พระเอกเนี่ยสุดยอดที่สุดในขีดจำกัดของมนุษย์ก็คือว่าจะเป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุดเพื่อจะไปสู้กับตัวตนที่เหนือกว่ามนุษย์ขึ้นไปข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เทพธิดาจะช่วยเหลือพระเอกก็คือจะทำให้พระเอกสามารถเลือก skill ที่ต้องการได้ ซึ่ง skill มันก็จะมีตั้งแต่ระดับ rank S ไปจนถึง rank D โอกาสที่เกิด skill ระดับสูงๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยเรียกได้ว่าเป็น1ใน100 ล้านเลยทีเดียวทีนี้ในขณะเดียวกันผู้กล้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบมี skill rank S เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะนั้นพระเอกสามารถเลือก skill ได้5 skill แน่นอนว่าจะได้ skill rank S 1 skill skill rank A 1 skill skill rank B skill rank C และ skill rank D อีก1 skill พูดง่ายๆคือยิ่ง skill ต่ำๆอย่างเช่น skill rank D เนี่ยมันก็จะเป็น skill ที่แบบชาวบ้านทั่วไปเช่นเป็นนักชิมอาหารนักทำอาหารอะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งในการที่แต่ละคนจะมี skill เนี่ยส่วนมากมันจะเป็น skill แบบสุ่มก็คือว่าอาจจะเป็น skill rank S แบบหนึ่งซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้หรือจะเป็น skill rank C rank A อะไรพวกนี้ที่มั่วๆกันไป แต่พระเอกมันได้สิทธิ์ในการเลือกพระเอกก็เลยคิดว่าจะเลือก skill ที่มันผสมผสานกันแล้วทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด skill rank S ที่พระเอกเลือกก็คือ skill ฟื้นฟูตนเองแบบสุดยอดก็คือเป็น skill ที่สามารถทำให้ฟื้นฟูตนเองได้เร็วถึง100เท่า skill ที่2เป็น skill rank A ก็คือ skill สร้างสรรค์เวทคือเขาสามารถสร้างสรรค์คาถาได้อย่างใจนึก skill ที่3ที่พระเอกเลือกก็คือ skill rank B เป็น skill ทะลุขีดจำกัด skill นี้มันจะมีประโยชน์ก็คือว่าหลังจากที่พระเอกเหนื่อยหรือว่าต่อสู้จนหมดแรงแล้วพอทำการฟื้นฟูเนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นซึ่งปกติคนทั่วไปนะมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดมันไปบวกกับ skill rank S ที่พระเอกมีก็คือฟื้นฟูเร็ว100 เท่าเนี่ยมันทำให้พระเอกพัฒนาการเร็วขึ้นเก่งเร็วขึ้น skill rank C ที่พระเอกเลือกหรือ skill ที่ 4 มันเป็น skill ที่เรียกว่าศิลปะการต่อสู้เพราะพระเอกเป็นนักฆ่าเขาบอกว่าการเชี่ยวชาญอาวุธทุกอย่างนั่นทำให้เขาสามารถฆ่าเป้าหมายได้อย่างง่ายดายและ skill สุดท้ายคือ skill rank D เนี่ยเป็นไม้ตายลับนะครับที่เขายังไม่เปิดเผยว่าพระเอกเลือกอะไรแต่เขาบอกว่าเป็น skill ที่แม้แต่เทพธิดาเห็นแล้วยังตกใจเหมือนว่าลืม skill นี้ไปได้ไงพูดกันตรงๆคือ skill rank D เนี่ยอาจจะเป็น skill ที่ใช้ในการฆ่าผู้กล้าได้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวก่อนที่พระเอกมาเกิดและอีกอย่างหนึ่งก็คือธาตุที่พระเอกเลือกก็คือสามารถเชี่ยวชาญทั้ง4ธาตุในนี้มันจะมี6ธาตุนะคือแสงสว่างความมืดนี่ตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่ามันเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะหายากแล้วกันธาตุที่พระเอกสามารถใช้ได้คือดินน้ำลมไฟซึ่งการมีหลายธาตุนี่มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือสามารถใช้ได้ทุกธาตุอย่างที่รู้แล้วแต่ข้อเสียคือมึงต้องเสียเวลาเรียนเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อพระเอกมี skill ฟื้นฟูระดับสุดยอดจึงทำให้เขาสามารถที่จะ รักษาตัวเร็วขึ้นฟื้นฟูเร็วขึ้นพูดง่ายคือสามารถทำให้เรียนรู้และเก่งกาจในแต่ละธาตุได้เร็วขึ้นพูดง่ายนี่คือพระเอกอาศัยความได้เปรียบต่างๆนะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเก่งที่สุดได้เมื่อพระเอกไปเกิดเขาโดนส่งไปเกิดในตระกูลของนักฆ่าซึ่งเป็นตระกูลที่ทำงานรับใช้อาณาจักรในเงามืดเพราะว่าแต่ละอาณาจักรเนี่ยมันก็จะมีพวกขุนนางที่ไม่ดีพระเอกก็เลยถูกส่งไปอยู่ในตระกูลนักฆ่าซึ่งเป็นตระกูลที่เก่งกาจในตระกูลนักฆ่าเนี่ยก็จะมีพ่อของพระเอกชื่อเคียนเขามีหน้าฉากเป็นหมอแต่จริงๆแล้วก็รับงานฆ่าคนตามคำสั่งของราชวงศ์ในขณะที่แม่นะครับก็ชื่อเอสรีนะครับผมเป็นหญิงสาวธรรมดานะพูดง่ายๆคือเป็นแม่บ้านนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยจะค่อนข้างรักลูกมาก พระเอกก็ถูกเลี้ยงดูมาในฐานะที่ได้รับความรักจากพ่อแม่และก็รับรู้ถึงเบื้องหลังของตระกูลคือเป็นนักฆ่าพระเอกก็จะถูกเลี้ยงดูมาให้แตกต่างกับในชาติที่แล้วคือในชาตินี้เขาจะถูกเลี้ยงดูมาให้เป็นนักฆ่าที่มีหัวใจ ไม่ใช่เครื่องจักรที่ฆ่าคนอย่างเดียวเนี่ยในชาติที่แล้วมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยรับรู้ถึงหัวใจตนเองนะครับรับรู้สึกความรู้สึกความผูกพันของครอบครัวทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเป็นนักฆ่าหรือไม่เป็นนักฆ่าก็ได้นะครับเพราะนี้เป็นสิ่งที่พ่อเนี่ยให้เลือกนะเมื่อเขาเลือกเส้นทางที่จะเป็นนักฆ่าแล้วพ่อก็ได้ปลูกฝังดวงตาประจำตระกูลให้ดวงตาประจำตระกูลนี้มันก็จะทำให้สามารถเห็นถึงพลังเวทได้ดีขึ้นและก็ยังมีการเชิญนะครับอาจารย์มาสอนวิชาเวทให้กับพระเอกซึ่งคนที่มาสอนวิชาเวทให้กับพระเอกก็คือเดีย เดียจริงๆก็คือถือว่าเป็นนางเอกคนหลักของเรื่องเลยนะเพราะในเรื่องนี้มันจะมีนางเอกหลายคนแต่เดียเนี่ยถือเป็นนางเอกหลักแล้วกันตัวของเดียก็จะมาสอนเวทมนต์และด้วยความที่เดียเนี่ยเป็นหญิงสาวที่เก่งกาจด้านเวทมนต์บวกกับพระเอกนะที่เป็นนักเรียนที่เก่งกาจทำให้ทั้งคู่เนี่ยร่วมมือกันและพระเอกเนี่ยมี skill ที่เรียกว่ารังสรรค์เวทขึ้นมาพระเอกเลยสามารถรังสรรค์เวทได้
โดยอาศัยความช่วยเหลือของเดียเพราะเดียจะเป็นคนสอนเวทมนต์
แล้วก็ตัวของพระเอกก็จะค้นคิดถึงรูปแบบใหม่หรือแม้กระทั่ง
พอเอาความรู้ของพระเอกกับเดียมาบวกกันเดียก็จะสามารถเขียนสูตรเวทมนต์ใหม่ได้
แต่ว่าเธอไม่สามารถใช้ได้ไงเธอต้องให้พระเอกใช้ก่อนแล้วเธอถึงจะใช้ตามได้
คือเธอสามารถเขียนสูตรเวทมนต์ได้แต่ว่าพระเอกจะเป็นคนสร้างสูตรเวทมนต์นี้ให้มันเป็นจริงเธอจึงจะสามารถเอากำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะนั้นพอทั้งสองคนนี้ช่วยเหลือกันแล้วมันก็ทำให้เกิดเวทมนต์ต่างๆมากมายขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเวทดินเนี่ยมันเป็นเวทเบื้องต้นไงที่เรียกออกมาในการทำร้ายผู้คนหรือเรียกสร้างวัตถุขึ้นมามันก็จะเป็นตะกัวแต่พระเอกก็อาศัยความรู้จากวิทยาศาสตร์ที่เขาร่ำเรียนรู้มาก็คือว่าสมัยที่เขาเป็นนักฆ่าในโลกอดีตใช่ไหมเขาจะต้องศึกษาศาสตร์ต่างๆเพื่อที่จะได้เข้าถึงเป้าหมายแล้วก็ได้ปลอมตัวพลิกฆ่าได้เพราะนั้นคือต้องมีความรู้ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกนะมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์และรู้ว่าไอโซโทปของเหล็กกับไอโซโทปของตะกั่วเนี่ยมันแตกต่างกันไหน
และด้วยความรู้ของเดียในยามที่ร่ายเวทมนต์มันจะมีสูตรคาถาอยู่แล้วก็จะมีตัวเลขที่ไม่รู้จักปรากฏออกมา
แล้วพอพระเอกดูเนี่ยมันก็เป็นไอโซโทปของตะกั่วพระเอกเลยเอาไอโซโทปตรงนี้เปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วก็ลองใช้ดูก็สามารถสร้างเหล็กได้สร้างไทเทเนียมได้หรือสร้างทังสเตนได้ซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กแต่มีความเบากว่า
แน่นอนว่าพอเดียเห็นพระเอกใช้เวทมนต์นี้รับรู้ข้อมูลตรงนี้เธอก็สามารถสร้างตามได้และอาวุธที่พระเอกกับเดียเลือกที่จะสร้างก็คือปืนนะครับเป็นอาวุธโจมตีระยะไกล
โดยใช้เวทจากธาตุดินสร้างเป็นกระบอกปืนขึ้นมามีทำเกลียวมีอะไรเหมือนปืนใช่ไหมแล้วก็สร้างกระสุนแบบทังสเตนหรือกระสุนไทเทเนียมขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ใช้เวทไฟเนี่ยเป็นตัวจุดประกายก็เลยทำให้สามารถยิงโจมตีศัตรูได้ในระยะ400 เมตรซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ไกลมากนะ
ส่วนเดียจะอยู่ที่300 เมตร
ซึ่งเป็นระยะที่ไกลกว่าจอมเวททั่วไปจะโจมตีด้วยเวทไฟปกติได้นอกจากนี้ตัวของเอกก็มีเป้าหมายที่ต้องการที่จะฆ่าผู้กล้าเพราะเป็นภารกิจที่เขารับมอบหมายมาจากเทพธิดาเขาก็เลยรังสรรค์เวทที่มีพลังโจมตีรุนแรงเพราะว่าส่วนมากผู้กล้าเนี่ยมันถึกอยู่แล้วไงเวทที่เขาสร้างขึ้นมานะครับก็จะเป็นเวทปืนใหญ่มีอานุภาพรุนแรงมีพลังโจมตีที่ไกลขึ้นรัศมีก็จะประมาณสัก1 กิโลนะ
พอครบกำหนด2 สัปดาห์ก็ถึงเวลาที่เดียจะต้องกลับไป
ทั้งคู่เนี่ยก็มีใจที่ผูกพันกันนะพูดง่ายคือต่างฝ่ายต่างชอบกันนะแล้วก็เคมีมันจูนตรงกันไงเพราะต่างชอบเวทมนต์เหมือนกัน
ก่อนจากเดียก็ได้มอบหินประจำตระกูลซึ่งเป็นหินที่ใช้ในการตรวจสอบเวทมนต์ให้
พอพระเอกถ่ายทอดพลังเวทเข้าไปมากๆเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัวให้มันก็เกิดระเบิดกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ขึ้นตรงนี้เองพระเอกก็สามารถเอามาสร้างสรรค์ต่อได้โดยการผลิตจำนวนมากในตัวเขาแล้วก็สามารถสร้างเป็นระเบิดโจมตีใส่ศัตรูระวงกว้างได้พูดง่ายคือเหมือนกับเป็นระเบิดมือและทีเนี้ยพระเอกก็มีการรับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ว่ามาเป็นลูกน้องคนแรกก็คือทาชนะครับผม ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะทาชนะเป็นเด็กสาวที่พระเอกเก็บมาได้นะครับเธอมาจากหมู่บ้านชนบทเป็นหญิงสาวที่โดนกำจัดทิ้งเพราะว่าหมู่บ้านมันอดอยากก็เลยเอาเธอมาปล่อยไว้เธอที่โดนทิ้งก็เลยมุ่งหน้ามาหาพระเอกนะบอกว่าเป็นการชี้นำของเทพธิดาแน่นอนครับเทพธิดาก็คือเทพธิดาส่งพระเอกมานั่นแหละในการที่พบกันนะพระเอกก็ได้ทำการปลูกฝังนะให้อีกฝ่ายหนึ่งนะเป็นทาสนะครับเชื่อเคารพเชื่อฟังเขาพระเอกก็ได้สั่งสอนเลี้ยงดูนะแล้วก็ปลูกฝังความเชื่อชนิดที่ส่งหัวว่าจะต้องเป็นทาสที่ภักดีต่อเขานะพูดง่ายๆคืออันนี้พระเอกก็ใช้การล้างสมองนะอันนี้มันบอกในการล้างสมองนะครับก็จะได้เมดคนหนึ่งมาซึ่งจะคอยดูแลเรื่องราวต่างๆของพระเอกพูดง่ายๆคือเป็นข้ารับใช้และก็จะเป็นผู้ช่วยของพระเอกด้วยคือการที่พระเอกจะเป็นนักฆ่าเนี่ยเขาจะต้องมีผู้ช่วยไงเขาลงมือคนเดียวไม่ได้เพราะนั้นก็จะให้ตัวทาสนะครับผมเนี่ยเป็นผู้ช่วยซึ่งความเชี่ยวชาญของทาสเนี่ยส่วนมากจะเป็นสายจู่โจม ก็จะเชี่ยวชาญมีดสั้นแต่ทีนี้เธอมีวิชาหนึ่งที่เชี่ยวชาญก็คือหอกเพราะฉะนั้นเธอจึงมีมีดสั้นกับท่อนเหล็กสามารถประกอบกันเป็นหอกเพื่อโจมตีศัตรูได้ในระยะประชิดเพราะว่าในนี้พระเอกให้เหตุผลว่าอาวุธที่ดีที่สุดในระยะประชิดตัวก็คือหอกสำหรับนักดาบถ้าจะสู้กับหอกต้องมีฝีมือเก่งกาจประมาณ3เท่าและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พระเอกต้องทำก็คือว่าการสร้างฐานะที่2ที่3ขึ้น ซึ่งการเป็นนักฆ่าให้มีฐานะเดียวไม่ได้อย่างพ่อของพระเอกเคียเนี่ยก็มีฐานะที่2ก็คือเป็นหมอเพราะนั้นฐานะที่2ที่พระเอกมีซึ่งถูกสร้างไว้แล้วนะแต่ยังไม่กล่าวถึงก็คือช่างตีเหล็กส่วนฐานะที่3ก็คือเป็นลูกชายของตระกูลพ่อค้าที่ร่ำรวยเพราะว่าการเป็นพ่อค้ามันก็จะมีเครือข่ายข้อมูลที่สมบูรณ์สามารถเข้าถึงขุนนางได้ยิ่งเป็นพ่อค้าที่ได้รับเกียรติก็จะยิ่งได้เชิญไปบ้านขุนนางเมื่อได้การรับเชิญไปบ้านขุนนางถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ลอบสังหารเขาแต่ในอนาคตถ้ามีโอกาสได้ลอบสังหารก็จะทำให้จดจำสถานที่จดทำบ้านจดจำอะไรได้พูดง่ายๆคือเป็นการสร้างแผนที่ก่อนที่เขาไปลอบสังหารได้ในอนาคตเมื่อพระเอกไปยังเมืองการค้าก็ไปฝึกปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของลูกชายพ่อค้า ในระหว่างที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็ไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งนะครับแล้วก็รับมาเป็นน้องสาวบุญธรรมเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งโดยผู้ช่วยคนนี้นะครับก็คือมาฮา ตัวของมาฮาเนี่ยนอกจากจะมีฐานะเป็นน้องสาวของพระเอกแล้วเธอยังมีหน้าที่เป็นเลขาเป็นผู้ช่วยในการทำธุรกิจเป็นคนที่ดูแลเครือข่ายข้อมูลข่าวสารพูดง่ายๆก็คือตัวของมาฮาเนี่ยจะรับผิดชอบด้านข้อมูลข่าวสารเป็นฝ่ายบุญและกันในขณะที่ตัวของทาสนะครับผมจะรับหน้าที่เป็นฝ่ายมูพูดง่ายๆคือทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่ support พระเอกในการเป็นนักฆ่าในการลอบสังหารเป้าหมาย แต่การที่จะเป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมพระเอกเลยคิดที่จะทำเครื่องสำอางขึ้นมาเพราะว่าเป็นสิ่งที่หญิงสาวทั่วไปคุณหนูขุนนางอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งผู้หญิงราชวงศ์เนี่ยต้องการสิ่งที่พระเอกทำตรงนี้มันก็คือโลชั่นเพราะว่าเครื่องสำอางในตอนนี้ครับผมถ้าการทาบ่อยๆมันก็จะทำให้มีสารพิษตกค้างอยู่บนร่างกายก็เลยต้องใช้สบู่ล้างพอใช้สบู่ล้างบ่อยๆผิวก็จะสูญเสียน้ำมันทำให้สูญเสียความชุ่มชื้นยิ่งใช้เครื่องสำอางเพื่อความสวยเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้หญิงสาวเนี่ยประสบปัญหากับผิวพรรณเสียยิ่งขึ้นเท่านั้นพระเอกก็เลยคิดโลชั่นขึ้นมารองพื้นก่อนที่ใช้เครื่องสำอางทำให้เวลาที่ใช้เครื่องสำอางเนี่ยผิวจะได้ไม่เสีย แล้วก็เป็นการถนอมผิวไปด้วยเพราะนั้นจึงทำให้สินค้าของเขาขายดีก่อนที่จะต่อยอดสินค้าเครื่องสำอางชนิดอื่นทำให้พระเอกกลายเป็นผู้นำแบรนด์เครื่องสำอางในอาณาจักรนะครับแล้วก็อาณาจักรข้างเคียงด้วยตรงนี้ก็เป็นการสร้างฐานให้กับพระเอกพอครบกำหนด2ปีแล้วพระเอกก็กลับมาบ้านเพื่อรับงาน ที่พระเอกจะต้องรับนะมันก็คืองานแรกก็คือการลอบสังหารแต่ทีนี้ผม ลืมเล่าไปนิดนึงตรงนี้มันก็จะมีบทย่อยของตัวมาฮานะครับผมซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวกับว่าการชี้นำของโชคชะตาก็จะกล่าวถึงตัวเทพธิดานะครับไม่ได้ส่งพระเอกมาเพียวนะเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันเป็นคนธรรมดาต่อให้เป็นคนที่เก่งที่สุดถึงขีดจำกัดของมนุษยชาติแล้วก็ตามแต่ว่าผู้กล้าที่ให้ไปฆ่าเนี่ยมันเกินขีดจำกัดของมนุษย์ไงเพราะนั้นเธอก็เลยมอบผู้ช่วยเหลือมาให้ผู้ช่วยเหลือที่เธอชี้นำมาครับอันนี้มันก็เด่นชัดเลยว่าคนที่ชี้นำมาก็คือนะมาฮาให้มาพบพระเอกให้พระเอกช่วยเหลือตรงนี้มันก็จะมีการเล่าชีวิตของมาฮานะครับว่าพ่อเนี่ยเป็นพ่อค้าโดนเพื่อนฆ่าทิ้งเธอที่หลบหนีมาก็ไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแล้วก็โดนคนที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยพยายามที่จะเอา ไปขายนะครับพระเอกก็มาช่วยเหลือไว้นะครับซึ่งในที่พระเอกมาช่วยเหลือทั้งมาฮาทั้งทาสนะครับผมก็เพราะว่าทั้งสองคนนี้เป็นคนที่มีพลังเวททั้งที่เป็นสามัญชนทีนี้งานแรกของพระเอกครับก็คือว่าให้พระเอกเนี่ยไปลอบสังหารคนใช่ไหมซึ่งก่อนที่จะลอบสังหารพ่อของพระเอกก็บอกว่ามันเป็นทางเลือกนะเลือกที่จะสังหารก็ได้เลือกที่จะไม่สังหารก็ได้ถ้าเลือกที่สังหารเขาก็จะต้องเป็นนักฆ่าไม่สามารถหลบหนีออกจากวงของการเป็นนักฆ่าได้พูดง่ายๆคือในอนาคตถ้าเรื่องราวถูกเปิดเผยเขาอาจจะโดนสังหารแต่ถ้าเกิดเลือกเป็นวิถีทางของคนธรรมดาคือโดยอาศัยชื่อเสียงที่เขามีอยู่เขาก็สามารถเป็นพ่อค้าได้โดยที่ไม่ต้องฆ่าคนเพราะเงินทองมันมีอยู่แล้วไงเพราะว่าบริษัทของพระเอกมันประสบความสำเร็จใช่ไหมพระเอกบอกเลือกที่จะเป็นนักฆ่าเพราะว่าเขาเนี่ยพอใจในวิถีชีวิตของตระกูลพระเอกตระกูลนักฆ่านี้อยู่แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะเป็นนักฆ่าและเขาก็มีความประสงค์เพราะว่าการเป็นนักฆ่าเขาจะได้สืบทอดตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลซึ่งเป็นตระกูลบารอนตำแหน่งอาจจะไม่ใหญ่มาก
แต่ก็ทำให้เขาแต่งงานกับเดียซึ่งเป็นบุตรสาวของตระกูลเขาจากอีกอาณาจักรหนึ่งได้
นี่เป็นลักษณะของพระเอกนะพระเอกก็ลอบฆ่าโดยใช้ปืนนะครับยิงสังหารอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้เป็นเวทที่พระเอกรังสรรค์ขึ้นมาก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วไงว่าพระเอกเนี่ยใช้เวทดินสร้างเป็นปืนนะครับเป็นโลหะที่ทนทานแล้วก็ใช้เวทไฟระเบิดกระสุนไทเทเนียมนะครับยิงสังหารเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปเกือบ400 เมตรปกติมันไม่มีใครโจมตีในระยะนี้ได้อยู่แล้วไงใช่ไหมแน่นอนพระเอกก็มีการสร้างเลนกล้องมีการอะไรนะครับทำให้สามารถลอบสังหารได้ ซึ่งขุนนางที่พระเอกฆ่าก็ต้องเป็นขุนนางที่ชั่วเพราะขุนนางคนนี้พระเอกก็ได้สืบดูแล้วไงว่าเขาตัดสินใจจะฆ่าเพราะว่าขุนนางคนนี้นอกจากขายยาเสพติดแล้วยังขายความลับให้กับต่างชาติด้วยและทีนี้เรื่องมันจะเข้าสู่บทสุดท้ายของเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของ light novel ทั่วไปก็คือมันจะมีเหตุการณ์เป้าหมายที่พระเอกต้องไปฆ่าคนต่อไปก็คือเดียซึ่งเป็นผู้หญิงเขารักด้วยเหตุผลที่ว่า อาณาจักรข้างๆเนี่ยมันมีการก่อปฏิวัติขึ้นแล้วฝ่ายราชวงศ์พ่ายแพ้ พ่อของเดียซึ่งสนับสนุนฝ่ายราชวงศ์ก็ต้องโดนสังหารแต่ทีนี้พ่อกับตัวเดียเนี่ยก็คิดว่าจะยอมแพ้แต่ว่าบรรดาข้ารับใช้ในตระกูลไม่ยอมก็เลยจับทั้งสองขังไว้แล้วก็ทำการต่อสู้กับกองทัพกบฏตัวของเดียกับพ่อก็ไม่อยากให้เรื่องราวเนี่ยมันลุกลามใหญ่โตให้แม่มันก็เลยทำให้พ่อของเดียเนี่ยต้องมาจ้างพ่อของพระเอกในการลอบสังหารเดียเพราะว่าถ้าเกิดเดียตายคนเนี่ยก็จะได้เลิกต่อต้านเพราะว่าตัวเดียเนี่ยเป็นเป้าหมายในการโดนจับตัวเพราะว่าเธอเป็นคนที่มีพลังเวทใครก็อยากได้ถ้าได้แต่งงานกับเธอลูกที่ออกมาก็มั่นใจว่าจะมีพลังเวทเพราะนั้นพระเอกจึงรับงานนี้เพราะว่าหนึ่งไม่อยากให้ใครมาแย่งหญิงสาวที่เขารักและก็เขาเคยรักษาสัญญาไว้แล้วว่าถ้าเกิดเดียมีปัญหาเขาก็จะไปช่วยเหลือวิธีการฆ่าเดียหรือสังหารเดียของพระเอกก็คือว่าจะแซงทำเป็นฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอตายมีการเตรียมศพปลอมมีการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาพระเอกอาศัยความสามารถของท้านะครับผมในการใช้เวทลมเนี่ยช่วยส่งเขาไปให้ถึงเร็วที่สุดพอไปถึงแล้วได้พบกับเดียใช่ไหมครับเขาก็ รักษาสัญญาครับแล้วก็เลือกว่าที่จะพาเธอหนีไปยังตระกูลของเขาโดยการทำให้เธอแกล้งตาย
แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือก่อนที่เดียจะไปประกาศกับทุกคนว่าเธอจะยุติปัญหาโดยการเผาตัวตายกับปรากฏยังบุคคลนะครับที่น่ากลัวขึ้นมาก็คือเป็นคนที่ใกล้เคียงผู้กล้าที่สุดเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้กล้าซึ่งคนคนนี้เป็นหมาล่าเนื้อแห่งคูรันนะครับเป็นคนที่ใกล้เคียงกับผู้กล้ามากที่สุดมีอาวุธเทพเป็นฮอกแล้วก็มี skill Berserker นะซึ่งความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้พระเอกขนาดใช้ปืนใหญ่นะครับยิงสังหารนะครับผมอีกฝ่ายก็ได้รับแค่บาดเจ็บนิดหน่อยนะไม่ถึงตายแล้วก็เป็นคนที่คลั่งการต่อสู้ก็เลยท้าพระเอกสู้ตัวต่อตัว เขาได้บอกว่าถ้าพระเอกชนะก็จะไว้ชีวิตทุกคนแต่ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดพระเอกพ่ายแพ้เขาจะเอาตัวเดียกลับไปฆ่าพ่อของเดียและก็ฆ่าพระเอกและตลอดจนคนทุกคนนะครับทิ้งพระเอกที่รับคำท้าเขาบอกจะลงไปฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งนะในฐานะนักฆ่าไม่ใช่ในฐานะอัศวินเพราะเขาเป็นนักฆ่าและในระหว่างนั้นเขาก็ได้มีการเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูที่ใช้หอกนะครับหรือสิทันดานะครับผมโดยการใช้เหรียญนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกได้แอบใช้อาวุธนะโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าระดับความสูงระดับวงโคจรของดาวเทียมและให้มันตกลงมาอันนี้เป็นเวทที่เขาใช้นะครับผมในการจัดการพูดง่ายๆคือโลหะที่ตกลงมาในระดับความสูงจากวงโคจรตกลงมาด้วยความเร็วขนาดนะครับผมมันจึงมีพลังทำลายรุนแรงสามารถโจมตีอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแหลกลานได้แม้กระทั่งพระเอกที่กระโดดหนีทันเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะเรียกได้ว่าขาหักสองข้างแต่เขามีพลังในการฟื้นฟูใช่ไหมเขาก็เลยสามารถฟื้นฟูได้ในขณะเดียวกันบริเวณของสิทันดาที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันก็แหลกลานไปทันทีเพียงแต่ตรงนี้นะพระเอกบอกตรงๆนะว่าพระเอกอ่ะไม่สามารถหาอาวุธเทพที่เป็นหอกของสิทันดาได้และก็ไม่สามารถหาศพของสิทันดาได้พูดง่ายคือก็ไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายนะแต่กล่าวว่าน่าจะตายหรืออาจจะหายสาบสูญไปชั่วคราวนะอันนี้ก็ไม่กล่าวถึงแต่เหมือนกับว่าไม่เจอศพและกันไม่เจออาวุธด้วยเลยไม่มั่นใจว่าตายเปล่าก่อนที่พระเอกนะครับผมจะเอาตัวเดียกลับไป โดยแกล้งทำเป็นว่าพ่อของเดียก็ไปก่อกบฏอยู่อีกที่หนึ่งแล้วพระเอกก็รับตัวเดียกลับไปฐานะของเดียนะจริงๆซึ่งตัวเดียเนี่ยจะมีอายุมากกว่าพระเอก2ปีแต่พอไปอยู่ในตระกูลพระเอกเนื่องจากมีสีผมที่เหมือนกับแม่พระเอกมีสีผมเหมือนกับพระเอกเธอก็เลยต้องมารับบทเป็นน้องสาวนะเพราะมามองดูแล้วนะครับผมเหตุผลใช่ไหมก็คือนะครับหน้าอกหน้าใจไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เป็นสไตล์สาวโลเลนะถึงแม้จะเป็นพี่สาวอายุมากกว่าแต่รูปร่างหน้าตาเนี่ยกลับดูเด็กกว่าพระเอกไงอาจจะเป็นเพราะเป็นผู้หญิงเนี่ยมั้งมันก็เลยทำให้เธอนะครับต้องมารับบทเป็นน้องสาวประกอบกับพ่อก็ได้บอกเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าพระเอกเนี่ยถึงวัยที่จะต้องแต่งงานแล้วด้วยก็คืออายุ14ปีซึ่งในอาณาจักรนี้คนที่อายุ14จะบรรลุนิติภาวะ และอีกอย่างนะครับการปรากฏตัวของผู้กล้าก็ปรากฏตัวมาแล้วผู้กล้าเนี่ยเป็นคนในอาณาจักรนะครับผมมันก็จบที่ประมาณว่าพระเอกเนี่ยเลือกตัดสินใจว่าจะสังหารผู้กล้าหรือไม่สังหารผู้กล้าหรือเปล่ามันก็เป็นการจบเนื้อเรื่องเล่มหนึ่งคร่าวๆตรงนี้นะครับผมส่วนเนื้อเรื่องในเล่มพิเศษนะมันก็จะเป็นตอนสั้นเป็นตอนที่พระเอกเนี่ยแอบไปพบกับเดียนะครับผมพระเอกชื่อลูนะผมอาจจะลืมบอกไปนะก็ทีนี้ นางเอกก็พยายามจะรอคอยพระเอกนะว่าไม่ยอมรับการหมั้นทันทีจนกระทั่งถึงอายุ 16 ปีนะครับจนเกิดเรื่องนะครับผมมันก็จะเป็นเรื่องราวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะที่กล่าวถึงวัยเด็กที่พระเอกแอบมาหาแล้วนางเอกก็ไม่ยอมรับหมั้นนะในขณะที่พระเอกบอกให้รอจนเขาอายุ 14 ปีก่อนถึงจะมีสิทธิ์ในการหมั้นได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะมาเนี้ยแหละสำหรับเล่มพิเศษสำหรับเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะถ้าให้พูดกันตรงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องไปต่างโลกทั่วไปที่พระเอกมีความสามารถพิเศษนะเพียงแต่ในเรื่องนี้มันก็จะมีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งในการทำของพระเอก ถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆน่ะมันก็คงจะไม่แตกต่างกันมากมายหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องอื่นพระเอกเป็นผู้กล้ามีความสามารถพิเศษไปต่างโลกอันนี้เหมือนกันเป้าหมายของพระเอกที่เรื่องอื่นๆที่ต้องไปทำก็คือปราบจอมมารเพียงแต่เรื่องนี้มันเปลี่ยนเป็นผู้กล้าผู้กล้าที่ปราบจอมมารแล้วกลายเป็นผู้กล้าที่คลุ้มคลั่งแต่ถ้าเกิดพูดกันตรงๆแล้วนะพระเอกจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับมีหน้าที่ไปปราบจอมมารแหละเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนบทบาทของจอมมารมากลายเป็นผู้กล้าซึ่งในนี้มันก็ทิ้งท้ายให้เหตุผลนะว่า ไอ้ผู้กล้าที่จะต้องไปฆ่าเนี่ย พระเอกจะฆ่าหรือไม่ฆ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้และแน่นอนนะครับผมยังไม่ได้อ่านการ์ตูนไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยแล้วก็ยังไม่ซื้อเล่ม2มาอ่านตรงนี้จึงเป็นส่วนที่ผมเรียกว่าคาดเดานะ ลักษณะจากโครงเรื่องหลายๆอย่างนะคือผู้กล้าเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่าวะ จะมาเข้าฮาเร็มพระเอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้คือส่วนที่คาดเดานะแต่ถ้าเกิดผู้กล้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็คงที่จะเป็น คนที่ชั่วช้าหรือพระเอกเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้เขาเป็นคนดีก็คืออันนี้เป็นการคาดเดาไงเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่าผมยังไม่ได้อ่านนะไม่มีข้อมูลด้วยแน่นอนว่าอาจจะมีหลายท่านที่อ่านล่วงหน้าไปแล้วเล่ม2อาจจะมีหลายท่านที่อ่านของญี่ปุ่นหรืออ่านการ์ตูนดู spoil พวกนี้อาจจะรู้แล้วไงแต่นี่คือต้องยอมรับนะว่าผมทำรีวิวทำ spoil ตรงเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่ผมอ่านแค่เล่มหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดหลังจากนี้การคาดเดาถึงตัวตนผู้กล้าเนี่ยผมเป็นการคาดเดาเพราะผมไม่มีข้อมูลตรงนี้ มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันมีความสนุกสนานและมีความสนใจในการอ่านต่อนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะ และทีนี้เองถึงแม้ว่ามันจะมีเค้าโครงอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือว่าพระเอกจะต้องฆ่าผู้กล้าหรืออาจจะไม่ฆ่าก็ได้ขึ้นอยู่กับใจของพระเอก มันก็เป็นเค้าเรื่องปกติของนิยายไปต่างโลกแล้วก็เป็นหญิงสาวนะครับที่เข้ามาฮาเร็มนะใช้คำว่าฮาเร็มได้เลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆเนี่ยพระเอกรักเดียอยู่คนเดียวนะครับพูดง่ายๆคือเป็นนางเอกหลักเป็นนางเอกที่เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะแล้วก็จะมีนางเอกรองๆหลายๆคนอย่างเช่นทาชนะครับผมก็เป็นสาวใช้อย่างมาฮาก็เป็นน้องสาวนะครับผมซึ่งเหล่านี้เป็นนักฆ่าที่เป็นคู่มือ support พระเอกเข้ามาช่วยเหลือพระเอกก็จริงแต่หญิงสาวทั้งสองคนนี้นะครับผมก็รักพระเอกแล้วก็โดนพระเอกล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คิดที่จะช่วงชิงพระเอกด้วย ตรงนี้มันก็จะเข้ารู้ฮาเร็มก็คือว่าพระเอกเนี่ยได้หนึ่งคนแล้วชัวร์แต่จะเอาที่เหลือเปล่าไม่รู้นะซึ่งสำหรับใครที่มาชอบสายต่างโลกชอบสายฮาเร็มนะครับผมพระเอกหล่อมีเสน่ห์เก่งเนี่ยเรื่องนี้มันก็เข้าก๊อปเข้าสู่อยู่แล้วไงคือมันค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานนะ คือใครชอบแนวนี้เรียกได้ว่าอ่านแล้วก็ไม่ผิดหวังหรอกแต่ใครที่เบื่อก็ไม่ต้องไปหยิบมันหรอกเพราะมันก็ไม่แตกต่างกับเรื่องอื่นมากมายเพราะว่ามันมาสู่สำเร็จเรื่องนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่ามันมาสู่สำเร็จเลยไม่ได้แตกต่างอะไรกับสู่สำเร็จทั่วไป คือคนที่ชอบแนวนี้อ่านได้อ่านเพลินก็คือจะอ่านไปเลย คนที่ไม่ชอบหรือแอนตี้แนวนี้นะครับก็ปฏิเสธไม่ต้องไปอ่านมัน เพราะว่าคุณจะหงุดหงิดกับมัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันโดนปูมาแบบสูตรสำเร็จเลย เริ่มต้นพระเอกมาจากต่างโลก ได้ความสามารถพิเศษ มาการฝึกฝนก็มีการเก่งกาจกับคนอื่นด้วย skill โกงๆหลายอย่างนะครับ มีผู้หญิงหลายๆคนมาชอบเพราะความรู้สึกดีกับพระเอกความหล่อของพระเอก มีบอสตอนจบเล่ม นี่คือสูตรสำเร็จปุ๊บเนื้อเรื่องก็เป็นสไตล์ทั่วๆไปนะครับไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไรมากมาย ช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยก็ปูเนื้อเรื่องปูความสัมพันธ์ตัวละครนะมีอะไรช่วงท้ายก็มีบอสหนึ่งพูดง่ายๆคือเนี่ยมันเป็นเรื่องราวสูตรสำเร็จของเล่มหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องเลย บอกได้คำเดียวว่าถ้าเกิดคนชอบนะก็จะชอบไปเลย คนไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลย คนเบื่อก็เบื่อไปเลยมีเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า หลังจากอ่านนะครับผมตอนท้ายเล่มเนี่ยมันทิ้งปมไว้ไงอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อผู้กล้าปรากฏตัวแล้ว ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชาย ไม่รู้ว่าเป็นคนดี ไม่รู้ว่าเป็นคนเลวแต่ว่าพระเอกมีความคิดที่ว่าเขาอาจจะไม่สังหารผู้กล้าก็ได้ เขาอาจจะเปลี่ยนผู้กล้าให้เป็นคนดีโดยที่ไม่ต้องเป็นคนชั่วที่บ้าคลั่งก็ได้ ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เลยทิ้งปมทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากอ่านเล่มต่อไปอยากอ่านเล่ม2นะครับนี่มันเป็นความรู้สึกนะ ซึ่งตัวของเล่ม2เนี่ยมันก็ออกมาแล้วไงเพียงแต่ว่าผมซื้อไม่ทันนะ เล่มพิเศษก็มีเพียงแต่ว่าผมคงจะไปซื้อเล่มธรรมดาเพราะว่าไม่มีปัญญาไปซื้อเล่มพิเศษแล้วตอนนี้เพราะว่าเล่มพิเศษมันขายหมดไปแล้วไงก็จะมีตอนแถมอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยมีของแถมพวกเนี้ยมันก็คงหมดไปแล้วล่ะซึ่งตอนพิเศษก็อย่างที่บอกอ่านก็ดีไม่อ่านก็ได้ มันอยู่ในกึ่งๆแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ผมจึงให้นะครับสำหรับคนที่อ่านได้นะผมจึงให้ B บวกเพราะว่ามันมีความสนุกมีความน่าสนใจอ่านได้เพลินจนจบ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อมัน เพราะว่ามันเป็นสูตรสำเร็จเลย แต่เรื่องนี้ผมอยู่ในขั้นที่ว่าโอเค ผมอ่านได้อ่านสนุกอ่านดีนะครับอ่านเพลินๆจบ ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรสำเร็จเป็นกระแสปกตินะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคเราอ่านได้ไงเราก็เลยไม่คิดอะไรมากมาย rank ที่ให้ก็คือ rank B บวกเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่ smooth อ่านได้ไม่ติดขัดอะไร มีการวางแผนมีขั้นตอนมีอะไรทุกอย่างของมันเป็นเสร็จสรรพนะ มันจึงทำให้มีความสนุกในตัวของมัน แม้ว่าจะค่อนข้างที่จะคาดเดาอะไรได้หลาย ๆ อย่างก็ตามนะครับผมแน่นอนว่าเล่มหลังเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาที่ทำให้เราคาดเดาไม่ได้นะ แต่เล่มหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าเราค่อนข้างที่จะคาดเดาได้บ้างตัวละครที่เข้ามามันก็เหมือนกับเป็นสไตล์ทั่วไปก็คือเข้าตี้พระเอก เป็นผู้หญิงหมดทุกคนมาสายฮาเลม แต่ว่าจะกินหมดทุกคนหรือเปล่าเราไม่รู้ ความสามารถของพระเอกก็อย่างที่คาดเดาได้ก็คือใช้ความสามารถจากอีกต่างโลกมาก็คือไม่ว่าจะเป็นการทำเครื่องอะไรพวกนี้ก็คือเหมือนเป็นสูตรสำเร็จงานที่เราจะเห็นได้จากหลายเรื่องแล้วใช้ความรู้มาพัฒนาตนเอง แน่นอนว่ามันไม่แตกต่าง แต่มันก็มีความสนุกมีอะไรๆของมัน คือมันไม่ได้มีจุดเด่นฉีกไปกับหลาย ๆ เรื่อง ไม่ได้หวือหวามากมายพูดง่ายคือมันอยู่ในระดับที่ธรรมดาค่อนข้างดีเลยทำให้อ่านได้ มันไม่ได้ฉีกไปอย่างผู้กล้าขี้ระแวงที่ตลกไปเลย มันไม่สนุกเร้าใจอย่างแมงมุมอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันค่อนข้างที่จะธรรมดา แต่มันก็มีแนวทางของมันที่ทำให้เราถ้ามาสายนี้หรือชอบสายนี้นะครับเราก็อ่านได้โดยที่ไม่คิดมากยกเว้นคนที่เบื่อนะเพราะนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จนะครับของแนวนี้หลายๆเรื่องเลยต้องใช้คำว่าสูตรสำเร็จแต่ว่ามันเขียนได้สนุกค่อนข้างดีนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีเสน่ห์มีสีสันมีอะไรหลายอย่างที่มันน่าจะให้เราอ่านต่ออีกสักเล่มหรือ2เล่มนะมันไม่ได้ฉีกไปจากหลายๆเรื่องที่เราเคยอ่านเลยถ้าใครชอบแนวนี้ก็อ่านได้มันก็มาอารมณ์เดียวกันคล้ายๆกับหลานจอมปาดนะแต่ว่าหลานจอมปาดเนี่ยหลังๆมันเล่นเรื่องรักมากไปหน่อยนะมันก็เลยน่าเบื่อนิดๆนะครับผมในขณะเนี้ยมันยังพอมีเรื่องราวมีไคลแม็กซ์ที่ทำให้เราอยากติดตามต่อนะไม่ได้ขายความกาวไม่ได้ขายอะไรแบบหลายๆเรื่องมันขายความปกติไงแต่ว่าเป็นความปกติในที่ค่อนข้างเราชอบเราอ่านได้มันก็ไปกับมันได้ถ้าเกลียดมันไม่ชอบแนวนี้ก็ทิ้งไปไม่ต้องไปสนใจสำหรับเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาต่างโลกนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ มีจุดที่สังเกตอีกจุดนึงนะครับผมเพราะเล่มนี้มันจะมีสิ่งที่ชอบนะครับในการทำก็คือว่าในตอนแรกเนี่ยเขาจะพิมพ์อย่างเงี้ยหน้าดำก่อนแล้วเป็นการเปิด episode นะ แล้ว ตอนอื่นเนี่ยก็จะเป็นหน้าธรรมดาครับผมมันก็จะมีหลายๆจุดนะที่ดีนะครับแล้วก็มีหลายๆจุดนะครับที่เราจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยด้านหลังมันก็จะมีความรู้สึกสีตกนะบางหน้าเนี่ยนะครับเวลาเราอ่านเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นตรงนี้มันไม่รู้เห็นมานะมันจะดำๆนิดนึงนะครับฝั่งเนี้ยมันก็ไม่รู้ทำทำไมนะครับผมแต่ก็ อาจจะเป็นเพราะการพิมพ์เนี่ยที่ไม่ดีนะครับอย่างเงี้ย นะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับผมเนี่ยว่าด้านหลังเนี่ยมันจะดูสีตกนิดนึงนะมันก็เป็นการถมดำเราก็พอเข้าใจได้มันต้องมีนะครับผมแต่ปัญหาคือบางทีมันอ่านก็หงุดหงิดนะ ซึ่ง พิมพ์อย่างเงี้ย แต่ก็ไม่คิดอะไรมากมายนะครับผมว่ามันเป็นข้อผิดพลาดการพิมพ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเล่มระหว่างหน้านะครับผมโดยรวมการแปลอะไรเนี่ยผมถือว่าอยู่ในมาตรฐานของนักพิมพ์นะแปลได้ดีนะครับผมในการคงตรวจเช็คอย่างดีนะครับทำให้เราอ่านได้ลื่นไหลมันจึงทำให้จุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผิดพลาดเนี่ยไม่มีปัญหาทำให้เราอ่านได้ดีนะครับผมพูดง่ายๆคือเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับผมว่าใครชอบแนวนี้ก็ซื้ออ่านได้โดยไม่มีปัญหานะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ